เออนั่นแหละมันมา
บัวนะโอ้ย ว่านแหเก่งได้เพิ่นนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมค่ำๆ หาปลากินแลงครับผมว่านแหในหนอง
เอาแห่นั่นมาเนี่ย
เอา มีแหอันใหญ่ๆกว่านี้บ่ แหมันนั่นก็ฆ่าได้บางหันนะปลาตัวมันขึ้นบางหัน ขึ้นง่ายบ่นี่บาดนี่ กลางด่างสี่เส้น โอ้หมอนี่เก่งน้ำเว้ย มีตอได้อยู่หั่น ตอง่ายได้หั่นก้อนหิน เป็นถ้ำเลย ปลาบูจะบ่ข้าบ่โทษที่ไปว่านกวมนี่ ยังถึงแล้วมั้ง
แต่แต่ประตู เห็นชื่อไปเดี๋ยว ที่กลางมันเนี่ย
พุ่นไปขึ้นอยู่ทางนอกๆพุ่นอีกแล้วพุ่น อย่าฟังพุ่น
ระวังกล้วยนะ เราพูดเรื่องมันเนี่ยเรา กล้วยลงฟังกันดิ มันเห็นมากเหรอ แค่กลางพี่คุณ
ไปกลางทางควายพอดีติ พอลงหนองไต่ ชวนบ่
บัว
บ่ทาน มันมานบ่ถึง มานบ่ถึงโอ้ยเสียดายเด้เนาะ
หัวบ้านไม่ถึง
เอาคันควายว่านบ่หันได้เด้บ่หัน
เดี๋ยวขึ้นไม่มีละ
ปลามันอยู่กับที่มันบ่ได้ยันน้ำไปทางอื่นแหมมันบุยขึ้นซื่อๆโอ้ยเนาะปุ่นอยู่กลางๆพุ่น สงสัยสิอยู่นำก้อนหินว่ะ
เออมันอยู่คนนี้ มานี่แล้วลงนี่แล้ว
มันบ่พาพุ่นดอกมันอยู่พี่ล่ะนั่นลงนี่ไปขึ้นนี่
ไว้ลงมา มาอยู่ตรง
เฮาบ่ให้มันไปก็ได้ มันก็ฮ้อนมันเนาะหิวน้ำมัน
ไปคิดมอง
ปลามันจีรอฟังๆนี่ล่ะ บ่ขึ้นไปไกลดอก
โอ้ยลงตื่นข่อยก็มา
บ่ตื่นเด้อ
บ่เหลือ
อยู่น้ำควายได้ปลานี่ แต่เด้อให้ควายอยู่กันเดียวให้ควายขึ้นจะไปว่าน้ำกลนมัน มันเข้ามากินขี้ควาย มันเห็นควายลงน้ำเลียนใส่เลยล่ะปลา อาหารมัน โอ้ในหาโตแล้วเว้ย หกโตแล้วแม่นติน้อยๆไปใส่ตัวน้อยๆว่าหั่นโอ้ย
ขายอยู่
ใหญ่แล้ว บักเทิกไปแล้วบ่บักเทิก
อืม
ปล่อยแล้วติ
ว่าไปแล้ว กินตัวหนานี่ก็เบิ่งดู ว่า
ตาเพิ่ง
อืมกินอยู่นี่
บักเทิกใหญ่ปล่อยเท่าใด ปล่อยเท่าใดบ่บักเทิกใหญ่ โอ้ไข่อยู่ สี่สิบสามไข่อยู่ ได้สี่สิบสามปล่อยเลยนะเอาขึ้นอยู่แล้วต้นน้อยๆ ปลาเขาฟัง ซ้ำนี่ก็ค่าเหียทีเนาะ ปุ่นมันขึ้นอยู่นอกๆโอ้ยตัวบางหันเนี่ยมันจะขึ้นอีกบ่ ปุ๊บหลุด
แรงตำด่าง
พอเสียงดังปุ๊บยุ่ย โอ้ยว่ะ งามให้ โล่มันได้ปลาตัวบางหัน กำแตกพุ่นแล้ว <laughs> หาตัวไหนมาแทนมันบัดนี้ ผมมันกำลังเข่าเห็นบ่บางทีมันบ่อนบางทีมันมันจะเข้าไปหาควายเห็นบ่ มันแตกมุมย่อยๆไปนะไปวานทั้งก้นควายเลย โอ้ตัวคน
ปุ่นแนบอยู่กลางน้องปุ่นแนบ กลางน้องปุ่นน่ะ วานแตกไปวานแม่
นี่นี่ อันแห่ได้ติบัดนี้
บอมไปวานยุ่นกลางน้องขึ้นอยู่ปุ่นน่ะวานถึง
แห่ แห่เอ็นตัวมันจังลงไว้
อืม
แห่เอ็นลงไว้ได้แห่เอ็น เมื่อวานพี่เมื่อวานพี่ ปลา ปลามันได้กินควายมันเข้ามาหาควายผุนว่อน ว่อนสนั่นเลยผุน พอคอใหญ่บางหันโอ้ย ไข่แม่นโตอยู่ได้เลยบางหันนี่ขึ้นอยู่นี่แม่
เออมันวานแหไก่เนาะ
ปุ๊บแม่นมันว่านแหเป็นหมอนั่นว่านแหเก่ง ปุ่นเบิ่งมันสาดไปหยัง
แห้ง
มันบ่จับไว้นั่น โอ้ยสิได้วะ บ่ไปไสดอกมันอยู่นี่ละ แหเอ็นกันก็อยู่คือกันแหเอ็น
โอ้
ตะกวมหัวมันสิไปใส่ปลา ไปว่านน้ำก้นควายจังหน่อย ปลาตะเพียน
มันไงบ่ปล่อยบ่ได้มันสู่คน
ฮะ
มันสู่คนมันเลยปล่อยมัน
สู้อยู่บ่ ห่วย
ใส่บ่ได้แล้ว
มันหงุดหงิดบ่
เปล่าย่างไปมันขึ้นท่านี่ไหมมันนี่ขึ้นนี่
มันขึ้นนี่บ่
เออ
มันบ่ขึ้นที่มันแช่เย็นดิ โอ้พวกนี้สร้างเป็นจังซั่นเนาะ
ถูคนมาดิ
มันบ่ได้ใบซอยได้เลยจนเป็นก็เลี้ยงบ่ได้
โอ้ โอ้ยอันตรายปล่อยไปโลดซั่น
นี่เอาขาแหลกกระจาดแล้วมันนำออก
ฮะ มันพยศบ่
แต่น้องจับเทียบแนวให้นะถึงสู่คนนี้ตั้งหน้าเทคนเลยจ้า
มัน โอ้
ให้มันบ่ได้ว่าเถอะ
หายบ่ได้ แต่หายที่ยังมีขึ้นเลยตัว
มึงเป็นไผโดดวะ
บ้านแม่แน่
มึงเป็นไผวะมามากูตินี่ท่านบัดนี้ท่านแท้ๆนี่ละว่าในสิละท่าน
มีลูกคนเดียวกันลูกคนนิสัยเดียวกันก็พอมัน
แม่นบ่
แม่นบ่ทั้งสาม
โอ้ยบ่อยู่ ไปเบิดแม่นบ่
แม่กับแม่นั่นล่ะ
ตัวแม่เด้อบัดนี้
คนเมืองคนมันตามมันเสียบ่
เด้ หาพ่อพันธุ์ใหม่ หาสายเลือดใหม่
แล้วก็มันทับทับตัวแล้วนะไม่ปล่อยออกเลย
เออ
นี่ก็จะได้เอาทับเลย
สายเลือดที่ว่าให้ให้นั่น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 เพิ่นน่ะเห็นน่ะ
หน่อยเราของแท้ด้วยนี่
ของแท้ <laughs> น้อยๆนี่ มึง
พอขนาดนี้
มึงในแนวพองบ่
ทับตัวเนี่ย
แม่นบ่แม่นลูกมันเบิดได้บ่นี่
เออแม่ลูกก็สามตัวเนี่ย
ห่วย
เรียกช่องอีกสอง
โอ้
มันมันทับแล้ว
ทายาทเพิ่นหลายตัวเนี่ย
ยันมันทับแม่นี่เลย
คันมันสอดทั้งแม่ใครอยู่เนาะ แต่สอดพ่อนี่ติ
ถ้าญาติพยศบ่
ทายาทประโยชน์ มันบ่อยากอยู่นำเฮาเนี่ยนะ
เพราะว่าบุญเลี้ยงคือบุญเลี้ยงว่าเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยครับ
ในราคาดีอยู่สี่หมื่นกว่านี่สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม
ขาดขึ้นไม่ได้ล่ะซื้อซื้อมือก็ได้
ขาดทุนบ่
ครับ
ซื้อมาหลายปานใด
ซื้อมาแม่กับลูกซื้อมาก่อมื่นเนาะ
โอ้ยในช่วงนั้นเนาะ
เออช่วงแพงในช่วง
ช่วงราคาควายขึ้นอยู่ตอนนั้นนะ
แม่มันแม่นั่ง
บ่ขาดหรอกมันได้ทายาทหลายตัวอยู่
ฮะ
ไม่ แต่จะสร้างนิทานนึงมาติ่งขาข่อยก็ป่า
ปลาบ่ ถือบ่
ไม่
มันมีก้อนหินเลยจำบ่ได้ว่าตอนนั้นมันอันนั้นอยู่ อยู่ว่ามันอยู่ใกล้ๆฝั่งนี่ก็มี พอดีกลางดาง กลางกลางดางลาดใบตั้งผุนบัดนี้ บ่สู้ได้บ่
อืม
มันต้องมุดตัว โอ้ยสิได้ปลาคอตัวนี้แม่อยู่นี่แม่มันจะขึ้นมันจะขึ้นอีกบ่นี่
ขึ้นหมดอยู่
มันจะขึ้นให้เฮาอยู่บ่นี่คิดว่า
ตำด่างมันขืนนะ
ตัวใหญ่จังซั่นมันก็แม่นด่างแต่มันขาบเด้ ปลาน้อยไปถือกันนะ ปลาน้อยถือด่างเพิ่นจะไปกินแหม ปัดที่นี้เพิ่นก็สิคาบเขียวเพิ่นจะฆ่าด่างเด้บัดนี้
ไปไปคือนี้เลยไป
โอ้ผมแบบนี่พูด
ไปไป ไปไป
ฮะ
ไปไปสุก
เออ
เดี๋ยวนี่
เออ
สองเลยสิบสองโลบ่ ตัวหน้ามันหน่อย
อีซบใหญ่บ่
เนี้ยขาดไหมขาดที่ขาดก็เนี้ยโจหมดเลยตีเคยไหม ที่น้ำมันหน่อยน้ำเพียงเดียวอะ
ตัวใหญ่มัน มันบ่อันนั้นดอกนอกจากมันจะสีกไหม มัน ตาซ้ำนี่มันก็อยู่ได้นี่ขาดสองตาสามตาเนี่ยก็อยู่
ขึ้นไปขี่ข้วยนั่นแหละ
หันแล้วมองนั่นละปลากำลังเข้าไปนั่น อู้มันอยู่ไกลแท้ แม่นผู้ใดคือพา
ท่านนั่นบ่
แม่นผู้ใดพาหมาย่าง ตัวก่อสร้างบ่
สักแล้ว
ถือคู่ใหม่บ่ คู่เขาเจ้ามาใหม่บ่ พาหมาไปออกกำลังกาย
วุบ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 เลยเว้ยเนาะ ป่ายังก็ดี
แหแหโตแหพอแหหอดพื้นไผบึ้มเหมือนเนาะ
อืม
ขี้ต้มปวกขึ้นมาแม่วบขึ้นมานะ
มิดซีรีอยู่
ไผ่แล่นอ้อมลูกแหซั่นเว้ย นี่แหละแหพอดีได้แหซ้ำนี่ แหหน้าทั้งสามบ่
มาพี่แม่น
หน้าทั้งสามนะซ้ำ ผู้ใดสานให้
นี่เนี้ย
พุ่นไปไปบ้านพุ่นยังมา มองควายลงกันแม่น ปลาเข้าไปแล้วปลานี่มันก็ไปกินขี้ควาย
เมื่อวาน
โอ้ยเสียดายปลาตัวนี้วะ
นี่เสียน้ำเจ้าบ่
อยู่ข้างหน้ามึงนั่นน่ะ
ฮะ
วันนี้น้ำเจ้าบ่ควร
บ่แล้ว
ไม่ใช่ป่ะ
น่ะย่างไปอีกย่างไปอีก
โอ้ยอยู่ซื้อไฟเหลาหุ่นน่ะ
ซื้อนั่นละซื้อนั่นละ
คนนึงมันว่าอยู่อยู่นี่นี่อยู่ตลาดคุณ
อะไรนี่แหละที่สูง ไม่ยินเลยเฮ้ยวะ
นี่นี่นี่ผมจะโดนหินก้อนนึง
นั่นแหละ
ก้อนนี้ปวด ทีเดียวก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งตัวนี้
ว่าสิว่านคอกอยู่มันก็ไปเหยียบ
พุ่น
โอ้ย
ว่อนอีกแล้วพุ่นน่ะหมอมันเขาไปกินขี้ควายพุ่น ว่อนอีกแล้วว่อนอีกแล้ว
ไปไปไป
ฮะ
ไปพี่ห้องบ้านพี่
มันอยู่ไสหินตัวนั้น
ยิงกับที่ร้อนจักที่ร้อน
เดี๋ยวมาว่านซุ่มกันมาว่านซุ่มกันใกล้ๆกันนี่
เดี๋ยวกูเฮ็ดแหก่อนนี่ ปิดเนี้ยปิดเนี้ย
ได้ทั้งสามนั่นเฮียถือประคอนี่คาบตาเลยล่ะเนี่ย แหบๆนี่ ได้อ่อนๆคอใหญ่คาบตาเลย
ไม่เราเพิ่นเออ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 โอ้
ไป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 วันไปวัน
เหยียบหิน
มันเข้ามาน่ะปลาขาวมันเข้ามากินขี้ควาย
เดี๋ยวอยู่นี้มึงกูจะไปพุ่นนะข้างหน้าพุ่นนะ
ทดสอบทดสอบ
อืมบ้านบ้านหันหันใส่กันน่ะ นั่นเห็นบ่อนบ่อนบ่อนบักหลายเลยเห็นบ่นั่นปลามันเข้ามาน่ะ
จะคือไปใส่
กูก็ดีขึ้นมาเท่านานี่ไหม
เดี๋ยววางลงมาเลย
เออ
เฮ้ยเปียกกูเนาะ
ปลาเสียไป นี่นี่
นี่หยัง
ปลาไว้นี่คนนี้
มันในเหาะ
เออมันบ่อนลวดอยู่หันล่ะ
มันมีเหาะเอาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยกันอยู่หันล่ะ
มันมันน้ำท่านติ
ว่าลงไปเราเฮียทิมโลด
เหาะเนาะ
เจ๊แล้วป่ะนี่โดน
โอ้ยที่เหลือ
พุ่น ปลาถึกด่างนะน้ำก้นพุ่น
ตัดบางน้ำท่วม น้ำกำลังจะขึ้นล่ะ พระเอ็นมันตัดใส่
เขาไปหาเสียนี่นะเดี๋ยวมัน คือเนี่ย
เอาสักอย่างไปเถอะ
ว่านแม่ว่านแม่
สักอย่างไป โอ้ยฝาที่แล้วกันได้
อยู่ไฟด่าง
ปลาส้นอยู่พุ่นเด้
ได้คู่หนึ่งเหมือน ตางขาดเนี่ย เออหมาโล
ว่าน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 ออกสีนอกๆได้ยังหน่อย โอ้ยขึ้นแล้วนี่ ตัวนั้นน่ะตัวเก่านั่นนี่
ฮะ
ว่าตัวตัวเจ้าว่านบ่ถือมันบ่ทันมันน่ะ
ปะตอง
หรือคนหา หาปลาบ่เห็น ปลาตองแล้ว
ปะตองมันกินสิ
ปลาตองบ่
ปะตองมัน
อืม
อะไรมันนี่ไหม
นี่กินแล้วผักทุกคน ปะคอ
โอ้ยปลาคอขึ้นต้นนั้นนะ
เนี่ยก็เนี่ย
ปบหลด
แต่ว่าตัวนี้น้องด้วย
เสียงดังปบดุบุย รถว่าโธ่วะ
เอาแม่
เอาว่านว่าน
ปะตองมัน
ออกสีนอก
โอ้ย
เอาค่าค่าผุนน่ะปลาซิวแตกโคบ
เออ
เอาบาดนี้
ย่าปะคอเด้อนะ ย่าปะคอเด้ ปะคอเนี้ย
เคยจั่วว่าโอ๊ย ปัญหาฝีมือกับฝีมือคนน้องต่างกันไปนะ เทียบคนเองเลยนะ
เบิ่งแหข่อยดูมันขาดก็ด้วยเนาะ
เอาขาดแต่มันจังหมาน
อืม มันบ่ต่างกันหรอกเว้ยเนาะ
ต่างคนต่างกันนอนที่หาคนละ
ให้เขาซานี่มันโอ้ยเหี้ยกัดขาดก็ถือปลาใหญ่มัน
อ๋อตัวนี้เถอะป่าวะ
ถือเหี้ยขาดเลยว่ะ
อ๋อตัวนี้ตัว เนี่ยที่ป่าตัวนี้ไหม เนี่ยก็นี่ปล่อยดิ เนี่ยก็นี่ปล่อย เนี่ยอีลิโต้เนี่ยก็นี่ปล่อย
ตอนว่านแตกโคบๆติ
แต่ที่ทุ่มนี่รับบอลแล้วมันยังอย่างเนาะ
อืม
โอ้โหปลาไหลบัดนี้วะกลมๆนี่
แล้ว
มันผ่านไม่ใช่ว่าผ่านอยู่บ่ นี่นี่เห็นบ่นี่หูกลมๆนี่
ฮะ
นี่หูกลมๆแม่นะ
เอ๊ะ
นั่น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 กลมๆนั่นไง
เนี่ย
เออ
ยามไม่ต้อง
ปลาไหลใหญ่เด้นั่นน่ะ
ยามมันน้ำ
ผ่านอยู่บ่ผ่านอยู่เสร็จเลยนี่ กลมๆ
กูเลย
กูอยู่ที่นี่เสีย
เหยียบไงเหยียบตั้งแต่ไล่ขึ้นมาเลย เหยียบลงบ่นี่เห็นบ่ ว่าของผ่านเห็นนี่เสร็จเลยเดี๋ยวนี้
รู้ไปเลยเจ้า
นั่นหูเป็นไงเด้ ผ่านมาอยู่ติ
หูอะไรหูกู
นั่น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  นั่นนะ
โอ้ยหัวคนหน่อไม้แท่งกันนี่
แม่นบ่
หัวคนหน่อไม้แท่งเดียวอยู่เว้ย
คุณปะ
เวลางัวสิ
คุณแต่โคโคบ
ว่ารักยังรักคนหน่อไม้แท่งเลย ไอ้ไง มันวนขอนหินเนี่ยอ่อนน่ะ
มามามันดูดิ
บ่บ่มัน
บ้านก้อนได้ขอนหินเจ้า
มันมันบ่หนีจากนี่หรอกปลาคอใหญ่ตัวนี้มันสิอยู่ก้อนหินน่ะคือคนไปกวนมันก็ได้ออกไปหั่น
นั่นล่ะ
เอาแม่ โอ้ย
ฝากมาได้นี่แล้ว
ตอน
เมื่อวาน
ตอนวาน ตอนวานเฮาสาดไปเลยแม้เฮาบ่ต้องอันนั้นแหไว้ มันจะกระตุกกลับคืนให้มันวานโยนไปเลยให้มันไปแตกอยู่ข้างหน้าพุ่นตัว
นี่สิค่อยกองไงวะ
คนไปจับแหมันกระตุกกลับคืน
เดี๋ยวเงินหยังมา ฮะ เงินหยังเสีย
วันดีให้ ปลาตัวนี้บ่วันดี วันหาไผ่อัน
อะไรวะเนี่ย
อยากเสียมันนอนสำบายมึงมันก็สำบายแต่ ก่อนปลา อ้าว หาอีกจักสิบตัวก็ได้ก้อย ปลาขาวมันอยู่น้ำฟัง
มันไปต้มมันบ่หาไปก้อย
ก้อยเลยเนี่ยทุบเลยเดี๋ยวซ้ำนี่ คั่วเกล็ดออกก็ทุบทุบทุบยัดใส่ห้างหมูแดงเลย อยู่กลางๆเนาะ
มันอยู่กลาง ป่า
ทุบมุนๆน่ะบัดนี้เขาคั่วหัวหอมพริกผงใส่เข้าไป
ครับมึงจะเฝ้ามาเนี่ย
โอ้ยพุ่น
บ้านแหกันเนี่ยกว่ากัน
พุ่นพุ่น
ว่าขออีบ้านให้กันละ
มันขึ้นอยู่ทางพุ่น ปลาอันเกียนฟังนั่นเนาะ
ชื่อใดวะ วานอยู่ต้นหานี่
ตอนนี้ยินนี่
อืม มันเป็นแมนบ่
คันปลาซิวเต้นยังเฮาโอ้ยบ้านเอาเฮาบ้านปลาหน่อยนะบ่ต้องไปหวังตัวใหญ่ดอก
แมน
มันสิพาแหแหหนีอะบ่สิหายากอีกละ แต่เก่าอีสุบนวลจันทร์ขึ้นมาผีหลายเด้ ขึ้นมาแต่หนอง
วานบ่ถึกเนาะ
โอ้ยมันบ่ทันมันหรอก
หามขึ้นไหมแนบ
บ่ทันนี่ดิ คันบ่น้ำเพียงหัวเข่าบ่ทันเพิ่นหรอก ปลาตะเพียนปลาหยังนี่บ่ทันคันบ่ว่านซุ่มกัน
แม่นบ่ ชื่อใดแท้วะ
อิหยัง มองมันติ
เออ หมูปลา
โอ
โอ้วาน้ไก่นี่วานไก่แหนบ
เนี่ยแม่งก็คือคนหินเนาะ
เออ
คนเฮียนนี่อยู่นี่
คนหินไปละร้อย
คนเฮียนนี่อยู่นี่
ก้อนหนึ่งหินอ่ะดิหลังเจ้า
นี่นี่เนี่ยคนเฮียน
เออวาน
ตอนนั้นตอนนั้นพาควานมาอันนั้นอยู่ มาแงว
วานแม่
ปลาไหลเนี่ย
เออ
ยามมื้อคืนเด้ ปลาไหลมันอยู่ในใต้หิน เอาเงียใส่เดือนเสียบัดนี้เอาใส่หญ้าค่อยแง่ลงไปแหมพอข้าวยังสวบกับ แง่ใส่ปากมันเลย ปลาได้หลายขึ้นให้น้ำมันลดอีกก่อนเนาะ เพิ่นสิเห็นได้ยินช่วงหนึ่งสูบเบิดมื้อเบิดคืนสูบใส่หยังซั่น
สูบน้ำออก
สูบน้ำออกบ่
อืม
ออกจากนี่บ่
อืม
ห่วย
สูบออกจากหนอง
นึกว่ามันสูบน้ำ ขึ้นไปใส่หยังวะปลูกอิหยังน้อวะ สูบกลางคืนเบิดคืนโลด หาแต่สูบหยังก็จะเอาออกปล่อยท่อโลดตัว หรือมันบ่ลงติมันโจกันติ
อืม
มันโจทางใต้ ห่านปลาขาวมันต้องแหเอ็นลงไป หมดว่าเลยหมดว่า ขันหมดว่าบ่ทันมันเด้ ปานบ่แล่นตัว โอ้ยเห็นหน้าปลาคอใหญ่บ่น้อนี่เนาะ ไม่ซูนเลยติ
ที่ไรก็ฮึๆแน่เนาะ อันนี้จะมีซีรี
<laughs> มีสิดีติ
เราก็ข้างที่ตัว
แหตกพึ่มไผ่บึ้มเลยใคร หาวหันเนี่ยตัว โอ้ย โอ้หัวซุปก็ได้ ขาดขาดขาดนี่
ว่าเหี้ยขาดเนาะ
แห แหขังไก่มาตึกป่า
เออ
ในหลายตัวอยู่ก็จะพ่อก้อยแล้วเอามาเก็บหอมรอมริบ ยินเสียงปากปลาเดี๋ยวมัน แต่มันอยู่ใสอยู่ฟังบ่ โอ้ยปลาคอแต่ยังไหนย่ามไหนมันจะขึ้นอีกวะเนี่ย ตก ตกตกใจ บ่กดหอดกล้องถ่ายพุ่นเด้ มันก็ขึ้นเฮี้ยงหายเนาะ ฟังเสียงดังปุ๊บหลุดนั่นนั่น พุ่น ไปขึ้นอยู่พุ่นน่ะวันนี้เห็นบ่นั่นน้ำหมุนอยู่ๆอยู่นั่น
งูขึ้นหนีเนาะ
มีหินอยู่หันมีหิน
บอกเงียบไปว่านก็บ่ไป
อุ้ยน้ำไม่แตก
ประมาณได้
คำแล้ว คำแล้วคำแล้ว ได้พ่อก้อย
ดูทางเพิ่น
บรรยากาศหนาวหนาวยามเย็น หาปลา
ลงน้ำได้ไหมเนี่ย
วันนี้มันเป็นวันพระมันเป็นวันพระซื่อๆหรอก <laughs> วน อยู่กลางหนอง วันนี้วันพระ น้อง ปลาหลายเด้ครับผมน้องนี่ อยู่กลางๆ เทศกาลตัดอ้อย โรงงานปิดอะครับผมปิดปีใหม่ หยุดแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม วิถีชีวิต พี่น้องตามชนบทหาอยู่หากินครับผม ตึงแห หนองอยู่หน้าครับ หาปลาปลาหลายอยู่แต่ว่าน้ำมันยังเลิกอยู่ มันเลยหว่านบ่ทันครับผม โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม พาไปชมวิว หนองไต่ หนองไต่นี่วิวสวยเด้ครับผม ตอนนี้บ้านพักครูใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เราว่างป่า สวยงาม โอเคครับผม